พบกับมหกรรมสุดยอดการแต่งรถแห่งปี RMA ร่วมมือกับ X HAMER อลังการแค่ไหน เดี๋ยวเราพาคุณไปดู เลือกความหล่อ ความดุ ความเท่ แบบสไตล์คุณด้วยกันชนหน้า Atlas HAMER เพิ่มความแข็งแกร่งด้วยบันไดข้าง Shadow แร็คหลังคา HAMER ที่สามารถบรรจุสัมภาระได้จริงแข็งแรง ดุดัน มาพร้อมกับไฟสปอตไลท์ roll bar รุ่น Warrior มาพร้อมกับไฟส่องสว่างขณะถอยเพิ่มความปลอดภัยให้กับคุณ เพิ่มความแข็งแกร่งกับกันชนท้ายรุ่นโนวามาพร้อมกับไฟถอย LED ไม่ว่าคุณจะเป็นสายหล่อ สายดุ หรือว่าสายลุย สามารถเลือกออกแบบการแต่งรถสไตล์เท่ๆ ได้ด้วยตัวคุณเอง ติดต่อพวกเราได้ที่ ฟอร์ด RMA สาขาพระราม 4 นะคะ ติดต่อหมวยเบอร์ 082-166-6220 และโทรกันเข้ามาเยอะๆนะคะ